ครับผมเช็คให้นะครับ เสียงมันไม่นิ่งเลยอ่ะนั่นมันไม่ smooth เลยเป็นแบบนี้อ่ะ เป็นแบบนี้ไหมครับ เวลาใช้งาน นะครับ เสียงฮึมฮึมฮัมฮัมอย่างเงี้ย เสียงเหมือนช็อตอย่างเงี้ย บางทีก็มาเต็ม นะครับ เสียง ที่ว่ามีปัญหาประมาณนี้ป่ะครับ เสียงมัน ถ้า เนี่ยบางทีดีก็ดีบางทีไม่นั่นก็มีเสียงช็อตๆเนี่ยนะครับ อาการเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ ครับพี่อัปเดตให้นะครับ
แสงดาววาวบนั
อาการนะ ย งซ่อมแก้ได้ไม่หมดนะครับ
แสงจันทราสบตา
ตอนแรกไปแก้ชุดข้างหลังก่อน ที่ว่าแตะไม่ได้เลยนะเสียงมีอาการช็อตเลยนะ ตอนนี้แก้ไปประมาณนึงแล้วดีขึ้นนะดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาเช็คข้างหน้า
มาจองมอง
ตัวนี้นะโอ้โห หนักเลย volume ตัวนี้นะครับ อันนี้นะที่อาการที่ว่านะ
สวร
เนี่ยนะครับ
รค์คงส่องลงมาให้ใจ
เอฟเฟกต์ออกผมปิดไว้อยู่
หรื อว่าเธอ
balance เนาะ นะโปรแกรมนี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ตอนนี้
หล่นมา
เสียงออกข้างเดียวอยู่ เสียงมันออกข้างเดียวอยู่นะตอนนี้นะครับ
ใจ
อีกข้างหนึ่งไม่ออกนะครับ
เมื่อได้ จ้องตาคู
เอาเดี๋ยวผมอัป่เดตให้อีกทีนะครับ
ตาเหมือน
ครับผม ทำให้แล้วก็น่าจะโอเคแล้วนะตอนนี้นะครับ เป็นแผงหน้านี่เป็นหนักเลยไอตัวแผงหน้านี่เนาะ ไอ volume 2ตัวเนี่ยนะครับ volume 2ตัวที่เป็น volume input กับ volume ผสมเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้หนักเลย volume นะครับ แล้วก็ แจ็ค ขาเข้าขาออกตรงนี้นะครับ เคลียร์ให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจริงๆมันต้องมีตัว น็อตเกลียวล็อกของมันนะครับ ไม่รู้ว่าของเก่ามันหายไปไหนเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะมีตัวน็อตอะไรบ้างหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองดูที่ว่าจะทำไงให้มัน ตัวมันเองถ้ามันไม่ล็อกอะ ถ้ามันไม่มีน็อตล็อกอะมันก็จะโยกโยกนิดหน่อยถ้ามีน็อตล็อกก็จะดีเลยแน่นดีเลยนะครับ ตรงนี้เคลียร์ให้แล้ว test ให้แล้วใช้งานได้ ค่อนข้างปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวลองประกอบแล้ว test ดูประกอบให้สมบูรณ์แล้ว test อีกทีนะครับ ครับพี่สรุปตอนนี้ก็เอาจริงๆนี่คือเสร็จแล้วนะครับ เหลือ test หนัก อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ งานซ่อมถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ test นะครับ
เรื่องดวง
ตอนนี้ออกหมดทั้งสองข้างแล้วนะสังเกตแล้วผมจะเอาเข้าเป็น mono นะครับหนึ่ง input นะครับ แล้วออกเป็น2 input นะครับ ออกเป็น2 output นะครับ ออก2 output นะครับ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
ตอนนี้ออกสองข้างเท่ากันแล้วนะครับออกสองข้างเท่ากันแล้วนะครับ
จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
อันนี้สัญญาณเข้านะครับ
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล
สัญญาณเข้านะครับ แล้วก็ผสมเอฟเฟกต์นี่
ไม่รู้ วันไหน หัวใจ
นี่ออกเท่ากันแล้ว
เต็มดวง
ตอนแรกเวลาผสมเอฟเฟกต์แล้วออกข้างเดียวนะครับ
มีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็ม
แล้วก็ volume ตัวนี้หมุนไปก็เสียงแตกแล้วเสียงหายเสียงผ้าเลยนะครับ
แต่ว่าหัวใจฉันจะ
ตอนนี้ไม่มีละไม่มีเสียงแตกแล้วนะครับ
วัน
เอฟเฟกต์ก็เปิดแล้วก็ balance สองข้างแล้วนะครับ
หรือรักฉัน
แล้วก็
เป็นเพียง
volume ตัวนี้ delay เวลาเปิดแล้วปุ๊บ
ไม่มี วัน
เสียงบางทีหายไปเลยนะฮะเอฟเฟกต์หายไปเลยหมุนนะครับตรงนี้นะครับ
เต็ มดว
ตอนนี้โอเคหมดแล้วนะครับ
ง จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉัน
มันจะมี volume สองตัวเนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่เราหมุนไปแล้วปุ๊บ
ช่างห่างไกล
หมุนไปแล้วปุ๊บเราหยุดเนี่ยแต่ตัวเลขมันเดินไปเดินมาเนี่ยเราไปขยับ
รู้วัน
volume ดูนะครับ
หัวใจ
เราไปขยับ volume ดู
เต็มดวง
นะครับ
คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะ
มันจะมีบางช่วง ที่มันบางทีมันอาจจะมีเพี้ยนบ้าง
เต็ม
volume เวลาเราหมุนไปแล้ว
แต่ว่า
ปุ๊บตัวเลขเนี่ยเวลานิ้วเราหยุดแล้วแต่ตัวเลขมันยังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่นะครับถ้าแบบนี้ปกติ
มี หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน
ถ้าแบบนี้ปกติ นะครับ แต่หลังจากเคลียร์อะไรเสร็จแล้วไม่เจอนะอาการนี้นะครับ
ไม่มี วัน วันที่ใจเต็มดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝั
อันนี้ delay ตัวนี้
นไม่มีวันนั้น
แตกต่างเลย
วันที่ใจเต็มดวง ก็ใจอยากจะหา
อันนี้ delay นะครับ
ได้ไหมวันนี้
อันนี้เด็กซี่ความละเอียดอะไรพวกนี้ครับ
เธอ มาแบ่งปันเธอ สวยงามแต่แสงไกล
delay นะครับ
ที่ของเดินลำพัง คนเดียวไม่มีใคร
ตัวนี้เป็นเลเวลอะไรสักอย่างเลเวลผสมนี่แหละครับ
ใช่ไหม คนดี
เอฟเฟกต้องไปลอง ใช้ลองเล่นดูตอนนี้ความผิดปกติที่เจอทั้งหมด
เธออาจจะล้มลง
หายหมดแล้วนะครับแก้หายหมดแล้วโอเคแล้วนะครับ
ท้อ ทางอาจเหนื่อยและสิ้นหวัง
ตัวนี้ปรับง่ายเอฟเฟกต์นะครับ
หมดแรงจะก้าวไป
เราก็ปรับไปเลื่อนเลื่อนไปนะครับ
ก็เลยมีคำนี้
พอเจอเราก็ปรับความละเอียด
บอกลาให้เธอไป
แค่นี้นะครับ
จากหัวใจ
เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วนะครับอะไรเงี้ย
ด้วยรักและหวังดี
62นี่แหละเพราะนะครับ
ตะวันไม่สิ้นแสง
61
ขอเธออย่าสิ้นหวัง
เห็นไหม
เอาใจเป็นพลัง สร้างฝันกันต่อไป
delay เนี่ย
หากวันใดอ่อนล้าเจ็บมาไม่มีใคร อยากบอกให้รู้
มีจังหวะที่หมุนแล้วไฟค้างเหมือนกันไม่แน่ใจว่า
จะอยู่เคียงข้างเธอ
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเครื่องมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ การทำงานของเครื่องมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ
แค่เพียงเธอเอาฝัน
ขยับหน่อยก็หายนะครับ
เขียนลงที่หัวใจ
มีไฟติดเนี่ย
และบอกตัวเองไว้
ตอนนี้ทุกอย่างปกติหมดแล้วนะครับตัว
จะสู้
volume วงจรอะไรนะครับ
ต่อให้ภูเขาสูงกันขวางมาเป็นกำแพงแต่ใจไม่สิ้นแรง
ทุกอย่างทำงานปกติ
จะข้ามไปยังฝั่งฝัน
โอเคเดี๋ยวผมปรับค้างไว้ที่โปรแกรม
ถ้าวันใดสิ้นแสง
62
ขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็นพลังสร้างฝันกันต่อไป
ถ้าไปเจอไฟค้างก็หมุน
หากวันใดอ่อน
แต่ก็ไม่เป็นไรผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไร
เจ็บมา ไม่มีใคร
น่าจะเป็น
อยากบอกให้รู้ไว้
ระบบที่มันวางมาไว้แบบนี้เนาะ
ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
โอเคครับผม
แค่เพียงเธอเอาฝันเขียนลงที่หัวใจ และบอกตัวเองไว้
ถือว่าโอเคนิ่งเลยนะครับ
จะสู้มันสุดแรงต่อให้ภูเขาสูง
ใช้โอเคเลยตอนนี้ครับ ปกติเลย ตอนแรกรับเครื่องมา
ขวาง
เทสตกใจเลยเสียงมัน อืดอาดอืดอาช็อตไปหมด
แต่ใจไม่สิ้นแรง
พอจับ
จะข้ามไป
แจ็คด้านหลังแตะแจ็คด้านหลังปุ๊บหาย
ฝั่งฝัน
พอละปุ๊บเป็นอีกเนี่ย
จะเจอคนบ้านไกล
แจ็คด้านหลังมีปัญหาหนักนะครับ ปัญหาจริงๆนะครับ แล้วก็พวก volume
ถูกใจ
นะครับ
คนเล่า
ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว
พูดจา
เหลือผม test หนักนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสรุปให้อีกที
คนหน้าไฟ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมแจ้งไปในไลน์นะครับ
เกิดลมมาเรือ
ครับผมเช้านี้ผม test ให้นะครับ เรื่องเสียงเอฟเฟกอะไร สไตล์การปรับนะครับ Input Output ฟังก์ชันปกตินะครับ ฟังก์ชันปกติแต่จะมีอีกอาการหนึ่งที่จะต้อง ซ่อมเก็บเพิ่มให้อีกหนึ่งอาการนะครับ อาการ ไอ้ตรง Volume Mix Balance Effect ตรงนี้นะครับ เวลา เราไม่ต้องป้อนเสียงเข้าไปนะเร่งขึ้นมามันจะมีเสียงเดือดซ่าอยู่ แต่ volume นี้ทำงานปกตินะ เวลาผสมเสียงก็ปกตินะครับ แต่จะมี noise ซ่าอยู่ น่าจะได้ยินนะครับ โอเค น่าจะได้ยินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ไอ้ไฟที่ขึ้นตรงเนี้ย เมื่อวานเราก็ไม่เคยใช้รุ่นนี้นะ วันนี้ มานึกได้ว่ามันคล้ายๆกับไอ้ตัวเอฟเฟกของตัว Soundcraft นะครับ ตรงนี้ก็คือการบันทึก ไฟติดนี่ก็คือตำแหน่งที่เราบันทึกไว้นะครับ เวลาเราเลือกโปรแกรมอย่างเช่น โปรแกรมที่ 62 นะครับไฟขึ้นแบบนี้แสดงว่า volume เนี่ยตรงตำแหน่งที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปที่โปรแกรม 64 นะกดปุ๊บไป 64 ใช่ไหม เนี่ยมันจะมีบางอันที่ไฟไม่ติดนะครับ ถ้าเราแสดงว่าไม่ตรงที่เราบันทึกไว้นะตำแหน่งไม่ตรงที่เราบันทึกไว้นะครับตัวนี้มันเป็น ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับอนาล็อกกึ่งดิจิตอลอะไรประมาณนี้นะครับเราก็หมุนไปให้เจอไฟ ให้ไฟมันขึ้นนะครับ เจอไฟขึ้นแสดงว่าตรงตำแหน่งที่เราบันทึกไว้นะครับ ตรงตำแหน่งที่เราบันทึกไว้ของโปรแกรม 64 นะครับโอเคทีนี้เรากลับไปที่โปรแกรม 62 เดิมเห็นปะตำแหน่ง volume เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับไฟมันก็ดับไปแล้วนะครับ เวลาใช้งานปรับมาปุ๊บ ต้องปรับ volume ให้ไฟติดถึงจะตรงตำแหน่งที่เราเคยปรับไว้มันเป็นการบันทึกนะครับ นี่ตำแหน่งเดิมที่เราปรับไว้นะครับ ตำแหน่งเดิมที่เราปรับไว้ นะครับ เลื่อนโปรแกรมแล้วปุ๊บต้องมาปรับไฟให้ตรงแบบนี้ถึงจะตรงตำแหน่งที่เราปรับไว้ถ้าสมมุติ ไม่พอใจปรับเสียงเพิ่ม delay เพิ่มหาง delay นิดนึงไฟหายไปแล้วไฟหายไปแล้วเราจะบันทึกทำไงก็กด store ครั้งเดียวนะครับ กด store ครั้งเดียวเดี๋ยวไฟตัวนี้จะขึ้นนะครับ กดตัว store นะครับปุ่มล่างนี้นะครับ ปุ่มล่างนี้นะครับกดทีเดียวนะครับ แค่นี้ก็เป็นการบันทึกแล้วนะครับแค่นี้ก็เป็นการบันทึกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผม ไปแก้หนึ่งอาการให้ก่อนนะครับตัวนี้ อาการนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะมันเป็นเอฟเฟกต์นะ เราไม่รู้ว่าสัญญาณ noise ซ่าตัวนี้มันมาจากไหนมันมาจากภาคโปรแกรมหรือเปล่าหรือว่ามาจากพวกอะไหล่เสื่อมนะครับถ้าพวกอะไหล่เสื่อมก็ซ่อมได้แต่ถ้ามาจากในภาคโปรแกรมก็อาจ จะซ่อมไม่ได้นะครับอาการนี้นะอาการ noise ซ่าแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ก็จะได้ยิน noise ซ่าแทรกขึ้นมานิดนึงเราก็ ผสมไม่เยอะนะครับผสมไม่ต้องผสมเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยปรับให้ดูนะครับเดี๋ยวไปลองแก้ตัวนี้ดูก่อนก็มีแนวโน้มที่ว่าจะน่าจะแก้ได้นะครับ ตัวนี้อาการคล้ายๆ C เสื่อมนะครับอาการคล้ายๆพวกอะไหล่ C เสื่อม R เสื่อมอะไรประมาณนี้ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้อีกที ครับผมสรุปให้นะครับอัปเดตให้นะก็โอเคแล้วนะครับตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เปิด power ทิ้งไว้นะเวลาเปิดก็จะมีเสียงหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่จะต้องบอกให้คอยระวังนะ แป๊บนะครับ
ลายฟ้า
อันนี้แบบไม่ผสมเสียงนะครับ
คงลาอ่อนแรงทอแสงแวววาวครึ่งดว
ปิด volume ตัวนี้นะครับ อันนี้ผสม เอฟเฟกต์เข้าไป
ง คืนเหงามันเศร้ามันซึ้ง ในสวงอ้อใจครึ่งดวงแล้วใจจะรอใคร
นี่นะครับแล้วสังเกตว่าไฟยังไม่ขึ้นนะ ถ้าเสียงตอนนี้โอเคปุ๊บเราก็กด store นะครับ2ทีนะครับ มันก็จะบันทึกไว้ละนะครับ ตรงนี้คงน่าจะใช้เป็นอยู่นะครับเจ้าของเครื่องนะครับ ทีนี้
ใจครึ่งดวง
เรามี ปัญหาที่เราแก้เมื่ออาการเมื่อสักครู่ก็คือว่า ไม่ต้องเปิด Input นะ ไอ้ volume ผสมเสียงเนี่ยเวลาเราเปิดมันจะมีเสียงเดือดซ่าเลยนะ ตอนนี้แก้ให้แล้ว เสียงเดือดซ่าหายไปแล้วนะครับ ที่เรื่องที่จะบอกก็คือว่า เอฟเฟกเนี่ยภาคโปรแกรมเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาให้เห็นนะครับเริ่มจะมีปัญหาให้เห็นอาจจะเนื่องด้วยมันเก่าแล้วนะตามอายุมันนะครับตอนนี้แก้ให้ใช้งานได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอาการให้เราเห็นอีกเมื่อไหร่นะไออาการซ่านี่นะครับตอนนี้โอเคอยู่อาการซ่าใช้งานได้นะครับ
มีไหม วันนั้
ไม่ซ่าแล้วผสมเสียงได้
น หรือรักฉันจะไม่
เลือกโปรแกรมได้ปกติ
ความฝันไม่มีวันนั้น วันที่ใจ
นะครับ
เป็นดวง จันทร์
ทีนี้มันจะมีหนึ่งอาการให้เห็นก็คือว่าเมื่อเจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเรา เปิดเครื่องมาปุ๊บ เปิดเครื่องมาปุ๊บ เปิดเครื่องปุ๊บ พอเราเปิดปุ๊บ
หัวใจที่
เราหมุน volume ผสมเสียงเอาไว้แล้วแต่เอฟเฟกต์มันไม่ออกนะครับ
เจ้าจะ
เนี่ยเปิดแบบเนี้ย
เป็น
แล้วมันมีลักษณะเหมือนแบบว่า เสียงเอฟเฟกต์มันไม่ออกทั้งๆที่เราปรับ volume ผสมเสียงเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับ ก็อาการนี้ ให้เราปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับถ้าเจออาการนี้เปิดมาแล้ว เอฟเฟกต์ไม่ออกนะผสมเสียงไปแล้วแต่เอฟเฟกต์ไม่ออกนะให้ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ โอเคมันจะเป็นเรื่องของไอ้ตัวภาคโปรแกรมเริ่มจะมีความเสื่อมที่แบบว่า ถ้ามีปัญหาหนักไปแล้วก็จะซ่อมไม่ได้ละภาคโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ก็ทำให้พอเอาไปใช้งานได้นะครับ ก็คิดว่า
ใจยัง
น่าจะใช้ได้อีกนานนะครับเป็นปีอะครับ
ใน วันนี้เธอ
ถ้าไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยเอาออกมาเสียบปลั๊กใช้บ้างนะครับ เอาออกมาเสียบปลั๊ก test เล่นบ้างนะครับ วันละนิดก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยเดือนละครั้งให้เขาเจอไฟหน่อยนะครับ
ใช่ไหม
โปรแกรมที่ 62 นี่ก็โอเคเลยนะครับ โอเคครับ สรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสรุปรายละเอียดให้ในไลน์นะครับ